มาดูบรรยากาศการประกวดนางนพมาศนะคะที่แตกต่างไปจากปีอื่นๆของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ร่วมกับสมาคมฟ้าสีรุ้งจัดประกวดนางนพมาศฟ้าสีรุ้งนครหาดใหญ่ในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงมงกุฎพร้อมสายสะพานพร้อมสายสะพายนะคะรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ ที่เวทีศาลากลางน้ำสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีการจัดประกวดนางนพมาศฟ้าสีรุ้งนครหาดใหญ่ในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสาวข้ามเพศจำนวน สิบเอ็ด สาวงามเข้าร่วมประกวด ซึ่งคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดต้องมีสัญชาติไทย เป็นสาวข้ามเพศ ไม่จำกัดอายุ เพื่อคัดเลือกสาวงามที่เหมาะสม ทั้งด้านกิริยามารยาท ความสวยงามบุคลิกภาพ ความประพฤติที่ดี พร้อมทำหน้าที่เป็นทูตสายสัมพันธ์ และประชาสัมพันธ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี และการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครหาดใหญ่ สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา และสำนักงานสปสชเขต สิบสอง สงขลา โดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิด
ในรอบแรกครับนางนพมาศฟ้าสีรุ้งสาวงามต้องออกมาโชว์ตัวแต่งกายด้วยชุดนางนพมาศแนะนำตัวต่อหน้าของคณะกรรมการและผู้ชมด้วยความมั่นใจก่อนที่จะประกาศรอบ สิบ คนสุดท้ายเพื่อทดสอบปฏิภาณไหวพริบด้วยการแสดงทัศนคติเป็นเวลาหนึ่งนาทีในหัวข้อท่องเที่ยวหาดใหญ่เข้าใจความหลากหลายและคัดเลือกเหลือ ห้า คนสุดท้ายเพื่อเข้าสู่รอบตอบคำถามนะครับซึ่งสาวงามแต่ละคนก็ต่างงัดความสวยความรู้ความสามารถออกมาโชว์อย่างเต็มที่เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาผู้ชมกองเชียร์ตลอดการประกวดนะครับทั้งนี้สาวงามนพมาศฟ้าสีรุ้งที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพายรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาทครับ
ด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่กล่าวว่าการจัดงานในปีนี้เทศบาลได้ชูอัตลักษณ์และความเป็นเมืองพาหุวัฒนธรรมของหาดใหญ่เน้นแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายที่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทั้งความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนารวมถึงความหลากหลายทางเพศซึ่งทุกกิจกรรมนะคะจะมีการส่งเสริมให้คนทุกกลุ่มได้แสดงออกถึงความสามารถร่วมสืบสานประเพณีโดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะที่มีศักยภาพเหลือล้นค่ะ